ที่เพื่อนเราออกมาให้สัวคุณปอเรารู้สึกยังไงบ้างมันรู้สึกก็รู้สึกเสียใจแล้วก็จุกพอสมควรค่ะใช่แต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรแล้วเพราะว่ามันก็กระทบความรู้สึกทั้งตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างเราใช่รู้สึกว่ามันมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยใช่ ก็เลยก็เลยคือว่าแบบไม่ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วแล้วก็เออค่ะวันนี้เขาจะมาให้กำลังใจไม่เพือเพื่อนมาให้กำลังใจเยอะเพื่อนเพื่อนมีมาให้กำลังใจค่ะเพื่อนเพื่อนมีมาให้กำลังใจค่ะาจะมาไม่แน่ใจไม่แน่ใจเขาจะมาแต่กี่แต่กี่ว่ามันเป็นการศึอษาที่ถูกคาดหรือเปล่าหรือเป็นการศึกษาที่มีครบถ้วนหรือเปล่าเขาเลยพูดออกมาอย่างนั้นอันนี้กี้ไม่รู้อินเนอร์เขาเลยแต่ว่า คือกี้ไม่ได้เป็นคนเริ่มพูดเรื่องนี้ก่อนเพราะว่ากี้รู้สึกว่าเรารักกันมากพอที่จะเคลียร์กันหลังบ้านได้แล้วมันเป็นเรื่องที่เล็กมากๆกี้แค่รู้สึกว่าบางทีอ่ะเรามาพูดกันอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าอินเนอร์อีกฝ่ายหนึ่งเป็นยังไงคุยกันผ่านสื่อมันมันมีคนอื่นๆที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของจิตใจเรารู้สึกว่าอุ้ยเรื่องเรามันไม่ได้แบบใหญ่มากถึงขั้นที่จะต้องมาแบบคุยกันผ่านเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องรายละเอียด แบบที่มันละเอียดอ่อนมากๆที่กี้รู้สึกว่าเราคุยกันเองได้ใช่เพราะว่าเรื่องใหญ่กว่านี้เราก็เคยทะเลาะกันมาแล้วคือเราเราคุยกันเองได้ก็เลยไม่เคยคิดที่จะพูดเรื่องนี้แต่ตอนนั้นที่สัมภาษณ์เราได้ต้องไมหรือว่ายมงเป็นเรื่คลียร์ไหมหรือน้ังไว่าแต่กลายเป็นว่ามันไม่ได้เคลียร์กันใช่ไหมันจะเลียกอะไรเป็น จริงๆวันนี้ก็เกรงใจหนังเขาใช่เพราะว่าหนูรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่แบบหนูควรจะต้องดีใจมากๆกับความกับอีกหนึ่งขั้นบันไดให้หนูได้ปีนขึ้นไปอะไรเงี้ยหนูทํางานมาตั้งแต่ต้นปีปีวันนี้ก็รู้สึกว่าเออทุกคนควรจะต้องมายินดีกับหนังเรื่องใหม่ของหนูหนูไม่ได หนูก็รู้สึกเกรงใจทาง GDS เหมือนกันที่ทุกคนควรจะต้องโฟกัสในเรื่องของหนังแต่กลายเป็นว่าคนดันมาโฟกัสในเรื่องที่กี๊ไม่ได้อยากจะพูดแบบหมายว่าตั้งแต่แรกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเือถ้าสมมติว่าคนแบบติดตามเรื่องนี้มาจะรู้ว่ากี๊ไม่ใช่คนแรกที่พูดเรื่องนี้มาแล้วนงเจน่าเจน่าเัดนียเองปังๆค่ะใช่ใคร<ๆ>ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับดีว่าราวีซิปธันวาคมนี้ก็คือตั้งแต่วันนี้แหละนะคะก็สามารถดูกันได้เลยในโรงภาพยนตร์ค่ะ่ข่ลูกไข่รู๊ เขา่ายมานานิดนึงก็ได้ค่ะ<ช>จะก็ะะได้ไม่ติดโอเคอสวยๆนะคะหนึ่ง